รีวิวผล love ใน Blox Fruits เวลา1 นาที
skill Z นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวใจอย่างนี้เลย ต่อไปก็เป็น skill X นะคะ ลักษณะก็จะเหมือนธนูนะคะทุกคน
Wow.
ต่อไปก็จะเป็น skill C นะคะ
ต่อมาก็จะเป็น skill V นะคะ สามารถเสกเพื่อนของเรามาได้นั่นเอง
Oh my God! What is that?
Oh my god คือบอทเก่งมากแม่ skill ต่อไปนะคะก็จะเป็น skill บินนะคะทุกคน
君の虜になってしまえば。
ว้าว อันนี้เนี่ยเราชอบ skill นี้มากๆเลยนะคะ สามารถใช้ skill ระหว่างบินได้นะคะทุกคน
Wow.
จบคลิปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ